สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกอกค่ะ น่ารักเหลือเกินนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ น่ารักเหลือเกินนะคะ ขึ้นมาบนตักเลยนะคะ อ้าว ขึ้นมาบนตักเลยตอนนี้ อ้าว ไม่ยอมไปนะคะ ไม่ยอมไปเลย ยังขึ้นมานั่งบนตักอีกนะคะ เข้ามานั่งบนตักเฉยเลย อ้าว แล้วทำไมจ๊ะ ถึงมานั่งบนตักเฉยแบบนี้ จะมาบอกหวยหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวจะขอหวยด้วยนะ ขอหวยด้วยก่อนนะ ขอให้บอกหวยด้วยนะ พรุ่งนี้หวยออกนะ ลูกนะ หวยออกให้บอกให้หน่อย หวยจะออกตัวไหน ช่วยบอกให้หน่อยนะ ให้ถูกหวยด้วยเนอะ นะจ๊ะ นะจ๊ะ นี่ มา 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 ขอหวย ขอหวย อ้าว อ้าว ตัวไหนวะ อะไรคะ เอาใหม่ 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 ไม่ได้ยิน เอาใหม่ เอาใหม่ ไม่ได้ยิน 97 บ่ โอ้ 97 เหรอ โอ้ เออ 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 โอ้ ใช่ 97 หรือเปล่าล่ะ อ้าว ฮะ อ้าว 97 ถูกไหม เออ โอ้ ขึ้นมานั่งตักเฉย นี่ นี่ 97 97 มันบอกว่า 97 นะคะ นี่ 97 จริงๆ เหรอ ไม่ได้โกหกนะ พูดจริงๆ นะ 97 จริงๆ ใช่ไหม ไม่ได้โกหกนะ เอาใหม่ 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 อ้าว พูดใหม่ พูดใหม่
อ้าว อะไร
97 โอ้ 97 บ้านเลขที่ลุงพลนะ 97 นะ ถูกบ่
ถูกไหม
ฮะ 97 หรือ 17 วะ เอาตัวจริงๆ เอาจริงๆ 97 97 97 อ๋อ เอา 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 97 ก็เจ้า 97 เว้ย จริงหรือเปล่าเนาะ ถ้าไม่ถูกนี่ ไม่ให้มาเล่นอีกนะ อ้าว ไปเลย ถ้าไม่ถูกไม่ให้มาเล่นอีกเด้อ โอ้ ไปแล้ว ทีนี้จะไปไหนเนาะ ไปแล้ว ไปแล้ว ตั้งนานแล้ว เอา ไป ไป ไปไสบ้านนี้ อ้าว นู่น ไปแล้ว ไปก็กลับมาอีกเหมือนเดิม มีอยู่สี่ตัวห้าตัวนะคะ อยู่บ้านนี้ค่ะ ทาแป้งให้ อาบน้ำให้ก็ไม่ยอมไป ยังมาเหมือนเดิม ไอ้ตัวนี้ก็เหมือนกันนี่ ทาแป้งให้แต่เมื่อวานนี้ วันนี้ไม่ทาเลย ให้มันร้องอ๊อกอ๊อก ให้มันร้องเอง มันบอกว่า 97 นะคะ ไม่รู้ใช่หรือไม่ใช่นะคะ ก็มันบอกอย่างนั้น ไม่รู้มันบอกถูกหรือบอกยังไงเลยเนาะ แล้วก็เชื่อมั่งไม่เชื่อบ้างเนาะ เพราะว่ามันพูดไม่เป็น แต่บอกถามมันบอกว่า 97 นะคะ ย่าหนิงลองถามดู 97 หรือ มันก็พยักหน้านะคะ นี่ค่ะ ก็ไปงอยอยู่ที่นู่นแหละวันนี้ ไม่ยอมลงเลย ลงไม่ได้หรือยังไงก็ไม่รู้นะ อ้าว อยู่นั่นแหละ หรือจะบอกหวยให้อีกบ่ เดี๋ยวตามไปถามอีกก่อน ตามไปถามอีกก่อน มา 97 เหรอ นี่เห็นไหมนี่ 97 หรือเปล่า อ๋อ จริงนะคะ นี่ 97 หรือ 17 ครับ เอาจริงๆ สิ 97 บ่ เอาจริงๆ เอาจริงๆ 97 บ่ อ๋อ ใช่ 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 ใช่นะ ใช่นะ มันเคยเล่นแล้วนะคะนี่ เคยเล่นกับเราแล้ว ไม่ยอมไปเลย ไม่ยอมไปเลย เคยเล่นแล้ว เล่นทุกวัน ไปแล้ว โอ้ บอกให้ทีนี้กระโจนเลยนะคะ อ๋อโห ไปแล้วนะคะ อ้าว จริงหรือไม่จริง เชื่อหรือไม่เชื่อ ก็ลองดูนะคะทุกท่าน ลองดูนะคะ อ้าว งั้นคลิปนี้สั้นๆ นะคะ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ค่ะ ขอหวยจากคางคกนะคะ เสี่ยงโชคนะคะ พรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามย่าหนิงด้วยนะคะ ขอขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ